เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยแห่งมหาวิทยาลัยสี่แยกอุรุพงศ์พ้นระบอบทักษิณให้สินทาลายลงประเทศไทยคู่คงองค์ภูมิพลชั่วกาลนานองค์ภูมิพลชั่วกาลนานสู้สู้สู้พี่น้องสู้สู้สู้
สวัสดีครับ พี่น้องชาวคปทที่เคารพรัก กราบสวัสดีพี่น้อง ที่ชมอยู่ทางบ้านและที่รับชม เอ เอส ที วี ทีวีของประชาชนทั่วโลกครับพี่น้องครับ สถานการณ์ ในวันนี้นั้นพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระ ไม่ว่าจะเป็นศาล ทำงานอย่างขมักเขม้นเต็มที่ครับพี่น้องที่เคารพ ทำงานอย่างเต็มที่ เดินหน้าพิสูจน์หาความจริง ก็อย่างเช่นปปช ก็มีมติ ไม่ว่าจะเป็นจารุพงษ์เรืองสุวรรณ ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ณัฐวุฒิใสเกลือ ก็โดนตามๆกันไปครับพี่น้องที่เคารพ มีวุฒิภาวะมีบทบาทมีหน้าที่ ที่ยิ่งลักษณ์สามารถยับยั้งได้ และสามารถตรวจสอบพฤติกรรมและการกระทำของพี่น้องชาวนปชแกนนำทั้งหลายเหล่าแลแต่ก็ไม่กระทำ ทั้งทั้งที่ตนเองเป็น รัฐมนตรีรักษาการว่าการกระทรวงกลาโหมก็ไม่นำไปปฏิบัติทั้งทั้งที่เขา ปราศัยบนเวที ที่โคราช แล้วก็ได้ บอกกล่าวกับพี่น้องมวลชนคนเสื้อแดงคิดจะแบ่งแยกประเทศ ไม่ว่าจะทำอะไรพี่น้องเสื้อแดง ยิ่งลักษณ์ก็ไม่เคยใส่ใจไม่เคยที่จะเหลียวแลพี่น้องอีกส่วนหนึ่งของประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้ ส่วนจารุพงษ์ส่วนณัฐวุฒิ ก็ เป็นเหมือนเหมือนกันหมดครับพี่น้อง ไอ้พวกพลพรรคเผาไทยนี้ ไม่รู้จะว่าอย่างไร ให้เขามีจิตสำนึก ไม่รู้จะบอกกล่าวอย่างไร ให้รู้ว่าบ้านนี้ เมืองนี้มีกฎหมาย มีรัฐธรรมนูญ และพยายามที่จะบอกกล่าวให้เขาเคารพ กฎกติกามารยาท ให้เขาเคารพกฎหมาย ให้เขาอยู่ภายใต้การบังคับใช้กฎหมายแต่เขาก็ไม่ยอมรับ ในวันนี้นั้นแม้กระทั่งตู่จตุพรพรหมพันธ์ เคย พูดกล่าววาจาไว้กับ พี่น้องมวลชนคนเสื้อแดง และพี่น้องประชาชนคนไทยได้รับรู้รับทราบกันมากว่าจะไม่ให้การสนับสนุน และให้การช่วยเหลือรัฐบาล ที่ทุจริตคอร์รัปชันได้พูดไว้ก่อนหน้านี้ แต่วันนี้ จตุพรพรหมพันธ์ มาเป็นประธานนปช ทั้งๆที่รู้ว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรและคณะ เป็นผู้ที่ก่อนโยบายโครงการต่างๆซึ่งเป็นโครงการที่ทุจริตคอร์รัปชันแทบทั้งสิ้น หมายความว่า ณัฐวุฒิ ไม่เคยจะจดจำคำพูดของตนเอง พูดไป ถมน้ำลายไป คำพูดของณัฐวุฒินั้นหมายความว่า คำพูดของจตุพรนั้นหมายความว่า พี่น้องมวลชนคนเสื้อแดงไม่สามารถที่จะ ไว้เนื้อเชื่อใจใดๆได้ทั้งสิ้น แล้วหนำซ้ำ ยังจะ ถือโอกาส ที่จะเปิดเวทีปราศัย ให้กับพี่น้องมวลชนคนเสื้อแดงที่จังหวัดเชียงราย แต่มวลชนคนเสื้อแดงกลุ่มหนึ่งเขาไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับการเมือง แต่ทราบมาว่า จตุพรนั้นจะนำผู้ สมัครสว ขึ้นไปสวัสดีพี่น้องบนเวที ทราบข่าวมาว่าเป็นภรรยาของยงยุทธตู้เย็น แล้วก็พี่น้องมวลชนคนเสื้อแดงอีกกลุ่มหนึ่งนั้น ไม่เห็นด้วยแล้วก็คัดค้าน หมายความว่าในขณะนี้ครับพี่น้องที่เคารพ ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ บนพื้นฐานของความเป็นจริงตอนนี้เสื้อแดงกำลังแตกกันครับพี่น้องครับ แต่ในขณะที่มวลมหาประชาชน ในขณะที่พี่น้องชาวคปทเรายังสมัครสมานสามัคคียังกลมเกลียวแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นครับพี่น้อง ต่างกันโดยสิ้นเชิง ครั้นพอพูดถึงคำพูดของณัฐวุฒิ ที่ได้พูดจาปราศัยไปแล้วนั้น ของจตุพรนั้น จะไม่กล่าว ถึงลุงตู่เลย ก็เป็นเรื่องที่หาถูกต้องไม่ ลุงตู่ เคยกล่าวไว้ว่า ทหาร ยอมไม่ได้ หากมีกลุ่มไหน ไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรม นี่ลุงตู่ได้กล่าวไว้ชัดเจน แล้วก็วันนี้นั้น ก็ต้องกราบเรียนลุงตู่ว่า พลพรรคเผาไทยนั้น ไม่ได้ยอมรับกระบวนการยุติธรรมใดๆทั้งสิ้นครับลุงตู่ ลุงตู่กล่าวไว้แล้วนะครับ ลุงตู่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมือง ลุงตู่ต้องรับผิดชอบในคำพูดของลุงตู่ด้วย พูดกันอย่างลูกหลาน กล่าววาจากับคุณลุงคนหนึ่ง นะครับลุงตู่ต้องยอมรับ ในสิ่งที่ลุงกูลุงตู่ได้ลั่นวาจาเอาไว้ และวันนี้ครับพี่น้องที่เคารพ ยังมีการตรวจสอบ ทรัพย์สมบัติระโหฐานของ ฤทธิดวงนายตาริศเพ็งดิต มีบ้านอยู่แปดหลัง เยอะครับพี่น้องที่เคารพ เยอะจริงๆผู้ที่ตรวจสอบนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ท่านสวประสานมฤคพิทักษ์ เป็นสวสรรหา รองประธาน คณะอนุกรรมาธิการตรวจสอบทุจริตและเสริมสร้างธรรมาธิบาลวุฒิสภา สวสรรหา ก็เดินเดินทาง ไปโคราช ลงพื้นที่ตรวจสอบ การครอบครองที่ดิน ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติ นะครับไม่ใช่ที่ป่าธรรมดานะครับเป็นพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติ ของตาริศเพ็งดิตเพื่อสร้างที่พักตากอากาศและโฮมสเตย์ เลขที่สี่สี่สี่หมู่หนึ่ง บ้านมอกระหาด ตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา มีบ้านแปดหลัง หนึ่งหลังได้รับอนุญาตให้ก่อสร้าง อีกเจ็ดหลังเป็นโฮมสเตย์ ใช้ชื่อว่า ฟิออเร่พาร์ค มีมูลค่าไม่น้อยเลยครับพี่น้องที่เคารพสิบกว่าล้าน ตาริศเพ็งดิตพี่น้องที่เคารพ เป็น ไต่เต้ามาจากข้าราชการ ชั้นผู้น้อย จนถึงขั้นได้มาเป็นอธิบดี ดี เอส ไอ ร่ำรวยมหาศาลไม่ทราบหรอกครับ ว่าเขามีธุรกิจอะไรบ้าง แต่เป็นข้าราชการ ผมคิดว่าที่ได้สัมผัสกับชีวิตข้าราชการมานั้น รู้จักตั้งแต่ สี่เก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ก็ไม่เห็นใครได้ร่ำรวยใหญ่โตมโหฬารอย่างธาริตเพ็งดิตเลยครับพี่น้องที่เคารพ และสามารถ ตั้งข้อสังเกตได้ว่า ธาริตเพ็งดิตนั้น คิดว่าน่าจะ โกงกินทุจริตคอร์รัปชันและรับเงิน มาจากพรรคเผาไทยครับพี่น้องคิดว่านะข้อสังเกต เพราะว่าวันนี้นั้นพฤติกรรมและการกระทำของธาริตนั้น มันโจงคลึ่มโจงคลึ่มโจงแจ้ง ให้พี่น้องได้รับทราบโดยทั่วกัน ดังเช่นกรณี มีการประชุม กาดกปปสที่ลุมพินี ธาริตก็นำมาพูดจาปราศัย บอกว่า เป็นการที่จะเตรียมการ ไว้ ก่อเหตุรุนแรง เพราะว่ามองกลับอีกมุมหนึ่งในขณะนี้ไม่ว่าภาคอีสานหรือภาคเหนือ มีการรับสมัครกาดนปชเยอะแยะหลายจังหวัดแต่ธาริตไม่เคยคิดว่าเขาเตรียมการไว้เพื่อจะก่อเหตุรุนแรงอะครับพี่น้องที่เคารพ ไม่เคยออกมาพูด มาตรฐานเดียวพี่น้องที่เคารพคนอย่างธาริต มาตรฐานเดียวเป็นขี้ข้าของระบอบทักษิณครับพี่น้องมีมาตรฐานเดียว ถ้าสองมาตรฐานต้องยืนมา ต้องออกมายืนอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนบ้าง แต่วันนี้ธาริตมีมาตรฐานเดียว ยอมตายและยอมเป็นขี้ข้าระบอบทุนนิยมสามานทักษิณครับพี่น้องที่เคารพนี่คือฤทธิ์สีดวง แล้วก็ฤทธิ์สีดวงยอม ยอมเป็นขี้ข้า ไม่ต่างอะไร กับเฉลิมอยู่บำรุง ยอมเป็นขี้ข้าเช่นเดียวกัน ทั้งทั้งที่วันนี้นั้น มวลมหาประชาชน ก็ออกมาชุมนุมกันเยอะแยะ และใช้ระยะเวลาในการชุมนุม สี่ห้า เดือน ก็น่าจะได้ทราบข้อมูลรายละเอียด เกี่ยวกับเรื่องราวของพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกันชุมนุม ว่าเขาออกมาชุมนุมเนื่องด้วยเหตุผลประการใด แต่วันนี้ไม่แคร์ไม่คิด ไม่ใส่ใจ ในรายละเอียด ดูอย่างเดียว ใครที่มันออกมา คัดค้านนายใครที่มันออกมาต่อต้านนาย จะยอมเข้า เป็นขวากหนามฝังกั้น แต่ก็ธาริตเตรียมตัวโดนสอยตกจากเก้าอี้ ดี เอส ไอ ครับพี่น้องครับ พฤติกรรมและการกระทำเยี่ยงนี้ ไม่สามารถให้อยู่ในตำแหน่งได้อีกต่อไปครับพี่น้อง เอาไว้ไม่ได้ คบท.บอกแล้วจะเดินหน้า ดูพฤติกรรมและการกระทำ ของข้าราชการประจำข้าข้าราชการประจำท่านใดที่มีพฤติกรรมส่อแวว ไปยืนอยู่เคียงข้างระบอบทุนนิยมสามานทักษิณก็จะโดนสอยร่วงทีละคนทีละคนทีละคนจนไม่มีที่ยืนสำหรับคนที่อยู่ภายใต้ระบอบทุนนิยมสามานทักษิณครับพี่น้อง และต้องกราบเรียนกับพี่น้องที่เคารพว่า สถานการณ์ในวันนี้นั้น มีการยกเลิก ยกเลิกการใช้พรก การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พอยกเลิกปุ๊บนี่มันมีช่องทางครับพี่น้องที่เคารพ ยกเลิกพรกเสร็จแล้วจะยุบศูนย์รวบรวมสัตว์ สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายที่อยู่ในสรส และจะกลับมาใช้พรบรักษาความมั่นคง ความสงบเรียบร้อยสอรสกรมมอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รับผิดชอบดูแล โดยจะใช้พรบความมั่นคง ไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายน พี่น้องเชื่อหรือเปล่าครับ ว่าภายใต้สถานการณ์ ที่เขายกเลิกพรก และนำพรบมาใช้เนี่ยเราตั้งข้อสังเกตได้ สองสองสามประการด้วยกัน การที่ยกเลิกพรกแล้วครม.จะเสนอ ให้กองทัพยกเลิกบังเกอร์แนวที่กองทัพของลุงตู่มาตั้ง เป็นแนวไว้ตรวจสอบให้กับพี่น้องผู้มาร่วมชุมนุมด้วยหรือเปล่าครับพี่น้อง เพราะว่ายกเลิกแนวบังเกอร์ของพี่น้องข้าทหารปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนอีกช่องทางหนึ่ง ให้พี่น้องมวลชนคนเสื้อแดง ออกมาเคลื่อนไหวและใช้ความรุนแรงครับพี่น้องดูที่เขาคิด ดูสิครับพี่น้อง เหลือเชื่อครับ คิดได้อย่างนี้ แทนที่จะให้มวลชนคนเสื้อแดงหยุดพฤติกรรม ที่ใช้ความรุนแรง และ ดูช่องทางของมวลชนคนเสื้อแดงแล้วคาดว่าการที่รับสมัครกาดไปทั่วทุกจังหวัดทางภาคอีสานและภาคเหนือนั้น คิดว่าเขาจะระดม ชายฉกรรจ์มาก่อความวุ่นวายมาก่อความรุนแรงในพื้นที่การชุมนุมในกรุงเทพมหานคร แทนที่จะหยุดพฤติกรรมเหล่านี้เป็นช่องทาง ให้ตู่จตุพรพรหมพันธ์ได้ใช้โอกาส เป็นช่องทางในการต่อยอด ต่อผลประโยชน์ ระหว่างทักษิณกับจตุพรครับพี่น้องที่เคารพ ไม่ได้มีเหตุผลเป็นอย่างอื่น อย่างเช่นที่ทักษิณเคยตัดพ้อ บอกว่านักวิชาการนักคิดด็อกเตอร์ คนหน้า หน้าตาดีมีชื่อเสียงทางสังคม ในพรรคเพื่อไทยพรรคเผาไทยมีเยอะแยะ แต่ไม่ออกมา มีแต่คนหน้าตาไม่ดี หน้าตาที่ว่าสังคมไม่ยอมรับ ออกมาแสดงบทเหี้ยมออกออกมาแสดงบทขุนศึก แต่ไม่ได้ผล วันนี้พอเปลี่ยนหัวกระบวน จากนางธิดาเป็นจตุพร คิดว่าจะได้ผล แต่ท้ายที่สุดแล้วพี่น้องที่เคารพ ผมมองไปมองมา พอจะจับความรู้สึกของคุณจตุพรพรหมพันธ์ได้ว่าการนำมวลชนคนเสื้อแดงออกมารอบนี้นั้น ไม่ได้ออกมาท้ารบท้าชนกับมวลมหาประชาชน แต่ออกมาท้ารบกับกองทัพออกมาท้ารบกับทหารกับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น จตุพรพรหมพันธ์จะนำมวลชนคนเสื้อแดง ไปรบกับกองทัพไปรบกับทหารก็ไปเพราะแนวทางเรามันคนละแนวทางอยู่แล้ว พี่น้องชาวคปทก็จะเดินหน้าสอยเก้าอี้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรต่อไป คนละแนวทาง ท้ายที่สุดแล้วเขาไม่ได้ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย เพราะเขารู้อยู่แก่ใจว่า ประชาธิปไตยนั้นไม่ได้มาเฉพาะการเลือกตั้งแต่อย่างเดียวเพียงอย่างเดียว มีวิธีการอื่นให้ได้มาซึ่ง ความเป็นประชาธิปไตย วันนี้ ตู่จตุพรทราบแล้วว่าประชาธิปไตยไม่ได้มาเฉพาะการเลือกตั้ง ก็เลยเบนเข็ม ไปท้ารบท้าชน กับลุงตู่ประยุทธ์จันทร์โอชา ลุงตู่ก็พูดมาชัดเจนนะครับ ก็ขอให้ลุงตู่ทำตามคำพูดที่ลุงตู่พูดไว้ด้วย ถ้าเขาถ้านปชแรงมาทหารก็แรงกลับไป ไม่ต้องไว้หน้าใคร เพราะทหารเป็นผู้ปกป้อง ผืนแผ่นดินและประเทศชาติ ภายใต้อาณาเขตอบริเวณ ในเขตพื้นที่ แนวตะเข็บชายแดนรอบประเทศไทยและภายในราชอาณาจักร ลุงตู่สามารถดูแลได้ เพราะตอนนี้นั้นลุงตู่เป็นรองผู้อำนวยการกอรมนครับพี่น้องที่เคารพ ผมคิดว่าคุณจตุพรคงจะไม่ได้ดูตัวบทกฎหมายสักเท่าไหร่ แล้วก็คงจะไม่ทราบ ว่าลุงตู่ ประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเป็นรองผู้อำนวยการกรมน แล้วเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้อำนวยการยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งยิ่งลักษณ์ผมเชื่อว่าลุงตู่ไม่ขวางร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นลุงตู่เปรียบเสมือนผอ.นั่นแหละครับพี่น้องที่เคารพ แกก็ต้องดูแลความมั่นคงในราชอาณาจักร เพราะดูแลความมั่นคงในราชอาณาจักรนั้น ภายใต้สถานการณ์ความเป็นอยู่ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นั้น ก็ต้องกราบเรียนกับพี่น้องว่า เหตุที่จะเกิดความวุ่นวายเหตุที่จะเกิดความรุนแรงนั้น มันมีเกิดขึ้นอยู่ในทุกขณะของพื้นที่การชุมนุม ไม่ว่าพื้นที่หนึ่งพื้นที่ใดก็ตามแต่ มีมีเหตุไม่เว้นแต่ละค่ำคืนแต่ละวัน เพราะฉะนั้น เชื่อเถอะครับแนวบังเกอร์ของพี่น้องข้าราชการทหารไม่มีวันยกเลิก ตู่จตุพรเข้าใจผิด แต่ก็เป็นการดีครับพี่น้อง ก็จะได้เห็นว่า พี่น้องข้าราชการทหารนั้น ที่ ฝึกฝนเป็นอย่างดี มีความสามารถ ในการใช้ยุทธหัตถี มากน้อยเพียงใด กับพี่น้องสปป.ล้านนาครับพี่น้องที่เคารพจะได้รับรู้รับทราบโดยทั่วกัน กับพวกที่คิดแบ่งแยกประเทศ ขอให้ลุงตู่จัดการด้วย เพราะวันนี้เองก็ทราบกันดีอยู่ว่าปปช.ชี้ มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ ลุงตู่ครับถ้ายังไม่ทราบต้องเรียนกับลุงตู่วันนี้องค์กรอิสระปปช.เขามีมติเป็นเอกฉันท์ และวันนี้นั้นพี่น้องที่เคารพ ภายใต้สถานการณ์ ที่รุกเร้ามาในทุกขณะ ภายใต้ สถานการณ์ ที่พี่น้องเห็นว่าชัยชนะอยู่แค่เอื้อม ก็ยังมีเหตุการณ์และสถานการณ์อย่างนี้แหละครับจะบีบคั้น จะเร่งเร้าไม่ว่าในพื้นที่การชุมนุมเองก็ดีก็จะมี กลุ่มบุคคล บางควาย ที่สอดแทรกเข้ามา เพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ปลุกระดมมวลชนให้มวลชนมีความเข้าใจผิด ในพื้นที่การชุมนุมด้วยกันเอง ก็ขอให้พี่น้อง ยึดมั่นถือมั่น ขอให้พี่น้องหนักแน่น เพราะว่าวันหนึ่งวันใดที่ชนะนั้นพี่น้องจะได้พูดจาจะได้บอกกล่าวกับลูกหลานได้รู้เรื่อง ว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไร ที่ลุงป้าน้าอาคุณย่าคุณยาย ออกมาต่อสู้ในครั้งนี้ ตั้งแต่วันที่สิบตุลาคม จนถึงขั้นได้รับชัยชนะจะได้ลำดับเหตุการณ์ และย้อนรอยประวัติศาสตร์ให้ลูกหลาน ได้จดจำ และลูกหลานที่ได้รับทราบข้อมูลเหล่านั้นเขาก็จะได้มี ความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างเช่นที่พี่น้องมวลชนคปท.ออกมาต่อสู้ในครั้งนี้ และต้องกราบเรียนกับพี่น้องว่า วันนี้นั้นไม่เห็นช่องทางใดๆเลยครับพี่น้อง ที่ยิ่งลักษณ์ จะ พลิกผัน กลับมา นั่งในตำแหน่งฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย แม้กระทั่งว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรักษาการในขณะนี้นั้น ทราบข่าว วงใน มาว่า ยิ่งลักษณ์เริ่มทยอย จัดเก็บเข้าของใส่กระเป๋าแล้วครับพี่น้องที่เคารพ กำลังจะคิดหนีออกนอกประเทศครับพี่น้องครับ แล้วภายใต้สถานการณ์ที่เขาคิดหนีออกนอกประเทศเขาก็วางไว้อีกช็อตหนึ่ง กะว่าจะให้รองนายกรัฐมนตรีรักษาการ และก็เป็นรัฐมนตรีรักษาการว่าการกระทรวงการต่างประเทศไอ้ปึ้งมาเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนครับพี่น้องที่เคารพ ดูดิครับ หมายความว่า โคโน่ เป็นนายกรักษาการ พอโคโน่จะออกจากนายกรักษาการก็คิดที่จะเอาโคโน่มาเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการต่อครับพี่น้อง แล้ว เมื่อเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ ยิ่งลักษณ์ก็โง่ ปึ้งก็โง่ หมายความว่า คณะ รัฐบาลรักษาการของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี้ โง่ในทุกๆตำแหน่งครับพี่น้องที่เคารพ โง่แล้วยังอวดฉลาด อวดฉลาดอย่างไรยังคิดที่จะทุจริตคอร์รัปชัน แต่จะทำอย่างไรได้พี่น้องคนไทยลืมตาอ้าปากเห็นความจริง และพิสูจน์ได้ในเชิงวิทยาศาสตร์ นั่นหมายความว่าวันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยมวลมหาประชาชนตาสว่างกันหมดแล้วครับพี่น้องเขารู้แล้วว่าวันนี้พรรคเผาไทยนั้นมีแต่การทุจริตคอร์รัปชัน ไม่มีใครเอาไว้โดยเด็ดขาด และชาวคปท.จะไม่ยินยอมโดยเด็ดขาด ต้องโค่นล้ม ระบอบทักษิณให้สิ้นซากนะครับพี่น้องครับ เมื่อโค่นล้มระบบทักษิณ ได้สิ้นซากเป็นที่เรียบร้อย ก็เหมือนที่ได้กราบเรียนกับพี่น้องว่าก็จะเข้าสู่โหมดหมู่ของการปฏิรูปประเทศไทยโดยแท้จริงเพราะวันนี้นั้นพี่น้องที่เคารพ พี่น้องก็ทราบกันดีอยู่ว่า พิมพ์เขียวของการปฏิรูปพลังงานนั้นได้แถลงข่าว ไปเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนพี่น้องได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ชัดเจน มีการเสวนาให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบว่าจะปฏิรูปพลังงานอย่างไรที่จะตกอยู่ในมือของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นวันนี้ พิมพ์เขียว ของการปฏิรูปประเทศไทยโดยคปท.นั้น ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วครับ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แบบพร้อมๆกับใกล้จะถึงเวลาที่โค่นล้มระบบทักษิณได้สำเร็จแล้วครับพี่น้อง ความว่าพอพิมพ์เขียวเสร็จโค่นล้มทักษิณได้สำเร็จเข้าสู่กระบวนการของการสรรหาตัวแทนจากภาคประชาชนครับพี่น้องคือการจัดตั้งสภาประชาชน หลังจากจัดตั้งสภาประชาชนได้สำเร็จมีรัฐบาลที่มาจากประชาชนได้สำเร็จ เราเริ่มเข้าสู่ ขั้นตอน ของการปฏิรูป และจะต้องปฏิรูปให้สำเร็จในเร็ววัน เมื่อปฏิรูปสำเร็จเห็นแล้วว่ารัฐบาลที่มาจากประชาชนนี้ไม่บิดเบี้ยว ไม่โกงกินทุจริตคอร์รัปชันพวกเราก็ จับมือจับไม้กราบลากราบไหว้กันแล้วก็เดินทางกลับบ้านถูกไหมครับพี่น้องที่เคารพ คิดว่าไม่นานครับพี่น้อง คิดว่าไม่นานเกินรอ ชัยชนะจะเกิดกับพี่น้องประชาชน ท้ายที่สุดนี้ครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องมุ่งมั่น ขอให้พี่น้อง มีความสมานสามัคคี แล้ว เราเดินไปสู่เป้าหมายคือชัยชนะพร้อมๆกันครับพี่น้องครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอขอบพระคุณมากครับพี่น้องกัน รักกัน ไม่ทิ้งกัน พี่น้องกัน รักกันไม่ทิ้งกัน พี่น้องกันรักกันไม่ทิ้งกันขอบคุณครับ
เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยแห่งมหาวิทยาลัยสี่แยกอุรุพงศ์พ้นระบอบทักษิณให้สิ้นทาลายลงประเทศไทยคู่คงองค์ภูมิพลชั่วกาลนานองค์ภูมิพลชั่วกาลนานสู้สู้สู้พี่น้องสู้สู้สู้ อยู่ที่ใจไม่ยอมแพ้และสองเท้าเดินก้าวย่างหมู่วิทย์มารวมพลังเป็นเช่นดังกระแสทานดังแม่น้ำร้อยสายไหลทอมพัดสัตว์สัตว์อาชีวะมาช่วยกันพ้นผาเด็จการให้สิ้นไปพ้นผาเด็จการให้สิ้นไป สู้สู้สู้พี่